ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กลุ่มคนปริศนาทะยานมาด้วยความเร็วสูงเพียงแค่เย่เอ๋อเริ่มเอ่ยเตือนพวกมันก็ปรากฏตัวขึ้นแล้ว ซากของมังกรพิษร้อยขาที่ถูกเฉินเซี่ยงเผาบัดนี้ยังคงลุกไม่ติดไฟอยู่ให้เห็น นี่เจ้าสังหารมังกรพิษ ชายคนหนึ่งกล่าวถามขึ้นกระแสน้ำเสียงของมันสั่นเครือเล็กน้อยบ่งบอกได้ถึงความไม่พอใจ ถูกต้องข้าสังหารมันเองแล้วยังไง เฉินเซี่ยงไม่คิดปิดบังเขามีเหตุผลมากพอ โดยมังกรพิษตัวนี้เปิดฉากโจมตีเขาก่อนด้วยซ้ำไป ดังนั้นการสังหารมันย่อมมีเหตุผลอันสมควร ด้วยการที่เฉินเซี่ยงยอมรับว่าตนเองเป็นคนลงมือทันทีนั้นผู้เชี่ยวชาญนับสิบคนพร้อมดาบในมือก็พุ่งปรีเข้าหาราวกับว่าพวกมันมีความเกลียดชังต่อเฉินเซี่ยงอย่างที่สุดดุจดั่งมิอาจอยู่ร่วมโลกกันได้ทั้งคมดาบและคมกระบี่ถามเข้ามาอย่างบ้าคลั่งเฉินเซี่ยงถึงกับเปิดทางผ่านมิติเพื่อหนีเมื่อออกจากทางผ่านมิติก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมคิดขึ้นว่าตนเองหวิดไม่รอดพ้นคมดาบ นี่คือสมบัติของพวกเรากล้าดียังไงถึงบังอาจมาฆ่ามัน เช่นนั้นจงตายตามมันไปซะ ชายผู้เกรี้ยวกราดกล่าวขึ้นทันทีดาบใหญ่ในมือมันก็กลายเป็นดาบนับร้อยร้อยกระหน่ำเข้ามาชั่วพริบตาคมดาบเหล่านี้ก็ถูกกวาดออกมาในคราเดียว เฉินเซี่ยงหัวเราะเยาะเยี่ยมในเมื่อมังกรพิษถือเป็นสมบัติของเจ้าก็จงตามไปเฝ้ามันต่อในนรก ดาบเทพมังกรครามปรากฏขึ้นพร้อมกับตวัดฟาดแนวขวางเพียงเสี้ยววินาทีกระบี่นับไม่ถ้วนบนอากาศพลันมาลายหายไปในพริบตา ดาบนั่นอยู่ที่มันแย่งชิงมันมาให้ได้เร็วเข้า ชายผู้เกรี้ยวกราดเห็นเฉินเซี่ยงใช้ดาบเทพมังกรครามก็ตกตะลึงก่อนที่จะโจมตีกดดันหนักขึ้น เฉินเซี่ยงเผชิญหน้ากับเทพสวรรค์นับสิบทว่าเขายังสามารถรับมือได้อย่างง่ายดายตอนนี้เขาและเย่เอ๋อตระหนักได้ว่าพวกมันรู้เรื่องดาบที่อยู่ในท้องมังกรพิษแต่พวกมันไม่สามารถนำมันออกมาได้ ดังนั้นพวกมันจะต้องมีการใช้ทักษะลับบางอย่างเพื่อจับตามังกรพิษตัวนี้อย่างแน่นอน เพราะ เมื่อมังกรพิษตายลงพวกมันก็ปรากฏตัวทันที พวกเจ้ารู้เรื่องดาบเล่มนี้ เฉินเซี่ยงหลีกหลบอย่างว่องไวสร้างภาพลวงตาเสมือนตัวจริง ส่วนร่างจริงเข้าประชิดทางด้านหลังชายหนุ่มด้วยแขนข้างซ้ายที่มีขั้นกระดูกคู่ผสานเข้ากับจิตวิญญาณโคบมันคืออำนาจพลังเต็มขั้นฉับพลันเหนี่ยวนำหมัดเข้าที่บั้นเอวของชายหนุ่มทันที ครั้งนี้เขาไม่ได้ขับเคลื่อนอำนาจพลังหกวิถีในการโจมตีเพียงใช้พละกำลังจากกายเนื้อโดยตรงกระนั้นแล้วอำนาจพลังรุนแรงเหลือคณานับกำปั้นที่เหวี่ยงไปถึงกับทำให้ห้วงมิติฉีกกระชากทำให้กลุ่มคนกว่าสิบตกตะลึงตาค้างในพริบตา กำปั้นพุ่งไปยังห่างกับเอวของชายหนุ่มอยู่ห่างเป็นคืบทว่าเอวของชายหนุ่มกลับขาดสะบั้นด้วยแรงเสียดทานกำปั้นที่ไม่ได้สัมผัสกับเป้าหมายยังสร้างอำนาจพลังได้น่าหวาดหวั่นจนร่างของชายหนุ่มฉีกขาด กำปั้นที่รุนแรงลุกติดไฟสีข้าวส่างๆตะบันผ่านร่างชายหนุ่มฉับพลันมันก็หลงเหลือเพียงเถ้าธุลี เฉินเซี่ยงเก็บดาบเทพมังกรามพร้อมหัวเราะเยาะพวกเจ้ามีความแข็งแกร่งเพียงเท่านี้ไม่จำเป็นเลยที่ข้าต้องใช้ดาบเทพ เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเราเป็นใคร ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเฉินเซี่ยงตระหนักเรื่องดาบเทพเป็นอย่างดีซึ่งพวกมันเองก็รู้ว่านี่คือดาบอันทรงพลังจึงกล่าวถามอย่างใจเย็น ข้าไม่อยากรู้ว่าพวกเจ้าเป็นใครแค่รู้ว่าพวกเจ้าต้องการสังหารข้าก็เพียงพอแล้วตอนนี้ไม่ว่าพวกเจ้าจะพยายามพูดอะไรข้าก็จะสังหารพวกเจ้ากลับคืน เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับเหวี่ยงหมัดออกไปครั้งนี้เป็นการที่เปิดทางผ่านมิติแล้วชกเข้าไปเพื่อย่นระยะห่างทันใดนั้นชายชราที่อยู่ห่างออกไปก็ถูกพลังของหมัดนั้นอัดเข้ากายเนื้อมันแตกสลายก่อนจะเป็นไฟสีขาวเผาเศษซากของมันจนกลายเป็นเถ้ากระดูก หนีเร็ว ชายตัวใหญ่ประเมินความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงแล้วก็คิดว่าไม่ใช่คนที่พวกมันสามารถรับมือได้มันจึงหนีด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่จะมีทว่ากลับพบว่าตนยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน พวกมันตกอยู่ในเขตแดนมิติของเฉินเซี่ยงด้วยกฎแห่งมิติที่เฉินเซี่ยงใช้ทำให้พวกมันไม่สามารถหลีกหนีไปไหนได้ ตัดผ่านมิติ เฉินเซี่ยงใช้ใช้ดาบฟาดผ่านมิติพริบตาเดียวกลุ่มคนนับสิบก็ถูกตัดขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนที่จะปิดฉากด้วยอำนาจเพลิงเผาเศษซากของพวกมันทิ้งมอดมลายสิ้น อย่างไรก็ตามยังมีตราหยกหลงเหลือจากเผาไม่มันคือตราหยกสื่อสารของคนกลุ่มนี้ เฉินเซี่ยงหยิบตราหยกขึ้นสำรวจด้านหน้าจารึกด้วยตัวอักษรเป็นคำว่าอาณาจักรศักดิ์อัคคีสวงสวรรค์ ที่แท้คนกลุ่มนี้เป็นสาวกของอาณาจักรศักดิ์อัคคีสวงสวรรค์แต่ทำไมถึงอ่อนแอขนาดนี้ เฉินเซี่ยงแม้จะเคยได้ยินชื่ออาณาจักรศักดิ์อัคคีสวงสวรรค์เป็นครั้งแรกแต่เขาก็เข้าใจได้ว่ามันคือหนึ่งในเก้าอาณาจักรศักดิ์ พวกมันคงจะมีหน้าที่เฝ้าระวังมังกรพิษส่วนคนที่จะจัดการมังกรพิษอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีระดับสูงกว่า ดังนั้นฝ่ายอาณาจักรศักดิ์น่าจะรู้เรื่องอาวุธเทพทั้งสี่ซึ่งจะสามารถฟื้นคืนเทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์ เย่เอินกล่าว เฉินเซี่ยงยังขาดอาวุธเทพทั้งสี่อยู่อีกสองชิ้นเมื่อรวบรวมได้ครบครันก็จะอัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์เพื่อเข้าไปสู่ห้วงมิติระดับที่เก้าแล้วผสานเข้ากับอาวุธเทพชิ้นที่ห้ามันจะเป็นการปลดปล่อยเก้าราชันแดนสวรรค์จากห้วงมิติ ทางนี้ หลังจากที่พยายามเพ่งสัมผัสเฉินเซี่ยงก็สามารถสัมผัสถึงอาวุธเทพชิ้นที่สามได้ในที่สุดจึงไม่รอช้าคนเร่งเปิดทางผ่านมิติมุ่งหน้าไปทันที หลังจากเฉินเซี่ยงเดินทางได้สักครึ่งชั่วยามบึงโคลนปีศาจสีดำก็มีอุกกาบาตขนาดใหญ่ร่วงหล่นสร้างให้เป็นหลุมลึกก่อนจะปรากฏชายสวมเกราะสีแดงเพลิงมันลอยตัวอยู่เหนือหลุมยักษ์โดยที่ร่างกายของมันลุกโชนด้วยเปลวเพลิงรุนแรงก่อนย้อนทะยานขึ้นไปกลางอากาศอย่างสง่า มังกรพิษถูกสังหารดาบเทพก็ถูกชิงไปส่วนพวกขยะตายทั้งหมด ความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงเพิ่มขึ้นมากภายในเวลาเพียงไม่นานหากว่ามันค้นพบอาวุธเทพทั้งสี่ครบเทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์อาจจะถูกปลุกขึ้น ชายดังกล่าวขมวดคิ้วพร้อมเอ่ยผ่านตราหยกของมัน หลังจากที่พูดผ่านตราหยกออกไปก็มีเสียงอุทานตอบกลับมาพวกนั้นตายทั้งหมด มันเป็นไปได้อย่างไร พวกนั้นจวนจะทะลวงสู่มหาเทพอยู่จวนเจียนแล้วไม่ใช่หรือ ชายที่กำลังอุทานกลับมาด้วยความตกใจก็คือผู้อยู่ในเหตุการณ์เมืองเทพจูหญิงด้วยเช่นกันและมันก็อยู่ในกลุ่มที่เข้าแย่งชิงจิตญาณโคเทพกลืนดาราจนถูกพวกพ้องของเฉินเซี่ยงสังหารจนตายไปกว่าครึ่ง ข้าจะไปที่วิหารวิหารเทพสูงสุดดู กล่าวจบชายคนนั้นก็หายลับไปในทันที เฉินเซี่ยงไม่มีทางรู้เลยว่าขณะนี้มีผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรศักดิ์ปรากฏตัวทว่าเย่เอ๋อพอสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวบางอย่าง แปลกมากเหมือนว่ามีบางอย่างตกลงมาเมื่อครู่ก่อนหรือจะเป็นตัวตนจากอาณาจักรศักดิ์ เย่เอ๋อกล่าวอาณาจักรศักดิ์เหล่านี้ตั้งอยู่ในจักรวาลแห่งดวงดาวหากว่ามันรู้ว่ามังกรพิษตายก็น่าจะมาถึงได้ภายในครึ่งชั่วยาม พวกกลุ่มคนที่ถูกฆ่าตายก่อนหน้าก็เป็นคนของอาณาจักรศักดิ์ไหนเลยพวกมันจะไม่รับรู้ เฉินเซี่ยงเริ่มกังวลข้าเกรงว่าวิหารเทพสูงสุดและเมืองเทพจูหญิงจะได้รับผลกระทบจากพวกเรา เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลที่วิหารเทพสูงสุดและวิหารเทพหกวิถียังมีอำนาจพลังบางอย่างที่เก้าราชันแดนสวรรค์ทิ้งไว้ในยามคับขันจะปรากฏขึ้นเองหากว่าเกิดเรื่องขึ้นข้าก็คิดว่ามู่เฉินและเซียวจางเล่อาย่อมมีหนทางแก้ไขต้องไม่ลืมว่าทั้งสองคือเจ้าวิหารอย่างดีที่สุดก็ละทิ้งวิหารเย่เอ๋อกล่าวเจ้าควรมุ่งไปที่เรื่องอาวุธเทพทั้งสี่โดยค้นหาอีกสองชิ้นที่เหลือให้พบโดยเร็วที่สุด เฉินเซี่ยงยังคงเดินทางไปตามทิศทางไปเรื่อยๆยามนี้เขาอยู่ที่ใดก็ไม่อาจทราบรู้เพียงแต่ว่าเข้ามาใกล้อาวุธเทพชิ้นที่สามมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นไปทุกขณะแล้วบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียว เฉินเซี่ยงมุ่งไปพร้อมกับความรู้สึกที่เริ่มร้อนเผาสถานที่เพิ่งจะมาถึงแห่งนี้ให้ความร้อนรุ่มจนเขาคิดว่ามันแปลกมากแม้จะร้อนจนขับเหงื่อออกมามาก แต่สถานที่แห่งนี้ยังคงเต็มพืชพันธุ์ต่างๆอันเขียวสดขจีงาม ร้อนอย่างกับเข้ามาในเตาเผาไม่คิดเลยว่าจะมีพืชพันธุ์ต่างๆเจริญเติบโตได้ เฉินเซี่ยงเด็ดดอกไม้สีแดงขึ้นมาทันทีที่มันถูกเด็ดก็กลายเป็นเหี่ยวแห้งคามือสีที่เคยแดงสดกลับกลายเป็นสีเหลืองซีดด้วยความร้อนของสถานที่ทำให้ดอกไม้นั้นแห้งเหี่ยวไปทันที เย่เอ๋อกล่าวอย่างประหลาดใจมันน่าจะเป็นสถานที่ขึ้นชื่อว่าร้อนที่สุดในแดนมหาเทพ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นว่าพร้อมกับที่เด็ดใบไม้ต่อนี่มันอะไรกัน กล่าวจบเขาก็นำใบไม้ใส่เข้าปากเคี้ยวไม่นานเขาก็รู้สึกได้ว่าน้ำเลี้ยงในใบมีความร้อนจนลวกปาก เจ้าไม่เห็นเห็นหรือไง พืชพันธุ์ที่เจริญเติบโตที่นี่เติบโตด้วยอำนาจความร้อนทั้งนั้นตำนานกล่าวว่าพืชพันธุ์เหล่านี้ล้วนถูกสร้างขึ้นจากอำนาจเปลวเพลิงเย่เอ๋อกล่าวอสูรร้ายที่เกิดจากในบริเวณนี้ก็ย่อมมีอำนาจเปลวเพลิงที่รุนแรงแน่นอนว่าความแข็งแกร่งของมันถือว่าเป็นของจริง เฉินเซี่ยงกล่าวข้าไม่อยากจะเจอพวกมันเสียแล้ว ในความตั้งใจของเขามีเพียงการตามหาอาวุธเทพให้พบจากนั้นจะกลับไปยังแดนสวรรค์เพื่อรวมตัวกับบรรดาหญิงสาวของตนเขาค่อนข้างคิดถึงเซียนเซียนและคนอื่นๆอย่างมาก ก่อนหน้าเขาได้ถูกลอบโจมตีที่บึงโคลนปีศาจทำให้ตอนนี้เขาค่อนข้างรัดกุมโดยใช้เขตแดนมิติเพื่อซ่อนตัวปิดบังกลิ่นอายเอาไว้ ขณะนี้เขาได้มาถึงป่าตอนหนึ่งฉับพลันพบกับความร้อนพวยพุ่งพุ่งปะทะแม้จะกางเขตแดนมิติแล้วทว่าความร้อนนั้นยังสามารถแทรกซึมได้อย่างน่าประหลาด เย่เอ๋อก็รู้สึกร้อนจนนางคายลิ้นห้อยออกมาทำไมมันร้อนได้ขนาดนี้ ถึงกับแทรกซึมผ่านมิติได้เชียวหรือนี่ หากว่าปิงหยานอยู่ด้วยคงดีเพราะการที่นางอุ้มข้าไว้ย่อมรู้สึกเย็นสบาย ฉับพลันเฉินเซี่ยงก็นึกขึ้นได้เขาเข้าใจถึงกฎแห่งอำนาจพลังน้ำแข็งแล้วแม้ว่าจะไม่เชี่ยวชาญนักแต่เพียงการคลายร้อนถือว่าไม่ยากเย็นอันใด ดูเหมือนว่าจะเป็นอาวุธเทพทั้งสี่แห่งวิหกเพลิงที่ซ่อนในสถานที่แห่งนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างมั่นใจเพราะอาวุธเทพแห่งวิหกเพลิงเป็นเอกลักษณ์พลังอัคคีก่อนหน้าเขาเคยเห็นภาพคันสรวิญญาณวิหกเพลิงอันเก่าแก่ซึ่งดูคล้ายคันธนูที่ชำรุดเสื่อมโทรมแต่ในความเป็นจริงมันคืออาวุธที่สร้างขึ้นโดยเทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์อำนาจพลังของมันจะต้องสูงมาก เฉินเซี่ยงจัดการสวมอาภรณ์เต่าทมิฬเพื่อเตรียมต้านทานอำนาจพลังความร้อนที่รุนแรงไม่เพียงเท่านั้นเขายังกระชับดาบเทพมังกรามเพียงแต่ไม่ได้เชื่อมต่ออำนาจพลังถึงกันระหว่างดาบเทพมังกรามและอาภรณ์เต่าทมิฬดังนั้นอำนาจพลังที่แท้จริงจึงยังไม่แสดงออกมา เย่เอ๋อสัตว์เทพทั้งสี่มีตัวตนคงอยู่มานานแล้วหรือยัง ในตอนที่เทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์สร้างอาวุธเทพเหล่านี้พวกพยัคฆ์ขาวและวิหารเทพอสูรยังไม่กำเนิดใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงตั้งข้อสงสัยการสร้างอาวุธเทพของเทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์สมควรเกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนวิหารเทพอสูรจะก่อตั้ง เย่เอ๋อกล่าวขึ้นว่าพยัคฆ์ขาวมังกันครามหรือที่รู้จักกันในนามสีเทพศูนย์ผู้พิทักษ์พวกเขามีการสืบทอดกันเป็นรุ่นรุ่นพวกพยัคฆ์ขาวปัจจุบันน่าจะเป็นรุ่นที่เก้าข้าพอจะรู้จักสี่เทพอสูรผู้พิทักษ์รุ่นที่สามแห่งอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราอยู่ซึ่งกิเลนเพลิงนับว่ามีชื่อเสียงมากในอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราทว่าตอนนี้เขาได้ตกตายไปไปแล้วแต่ก็ได้ทิ้งมรดกสืบทอดเอาไว้ให้คงอยู่จนปัจจุบัน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือมังกันครามจะเลือกมังกรเพื่อสืบทอดอำนาจพลังทั้งหมดที่มี การสืบทอดจะมีขึ้นเมื่ออาไขหมดลง เฉินเซี่ยงกล่าวถามเพราะคิดว่าใครกันที่จะยอมสละอำนาจพลังของตนเองให้คนอื่นง่ายๆถูกต้องคาดเดาว่าในครั้งอดีตเก้าราชันชุบชีวิตพวกเขาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แดนสวรรค์เพราะว่าภายหลังพวกเขาย่อมช่วยเหลือเหล่าเก้าราชันแดนสวรรค์เป็นการตอบแทน เย่เอ๋อกล่าวพยัคฆ์ขาวและพรรคพวกมีความแข็งแกร่งล้ำเลิศเนื่องจากพวกเขาได้รับการสืบทอดอำนาจพลังจากเทพอสูรที่แข็งแกร่งเพราะในรุ่นก่อนนั้นมีอำนาจพลังที่กระทั่งสามารถสังหารอสูรระดับจักรพรรดิได้อำนาจพลังจะสั่งสมและส่งต่อไปในแต่ละรุ่นจึงกลายเป็นพลังที่เพิ่มพูนมากขึ้นไปเรื่อยๆจนกล่าวได้ว่าเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ทีเดียว เย่เอ๋อกล่าวกระทั่งที่อาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราพวกเขายังเป็นตำนานเพราะเมื่อพยัคฆ์ขาวและพวกพ้องมาเยือน จึงทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ข้าได้ยินมาจากชายชราในอาณาจักรเทพเกณฑ์ดารากล่าวว่าในครั้งอดีตอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราก็อ่อนแอเช่นกันตอนนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายจากปัญหาความขัดแย้งด้วยการปรากฏตัวของสี่เทพอสูรผู้พิทักษ์รุ่นที่สามอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราจึงยกระดับความแข็งแกร่งให้สูงขึ้นได้ในช่วงเวลาไม่นาน เฉินเซี่ยงปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่เพื่อเก็บเกี่ยวผลไม้ก่อนจะนำมันมาเค้นเอาน้ำทว่าต้องรีบขว้างทิ้งในทันทีเนื่องจากน้ำที่ออกมาร้อนกว่าลาวาเสียอีก เฉินเซี่ยงกระโดดกลับลงมาพยัคฆ์ขาวปัจจุบันเป็นรุ่นที่เก้า แล้วรุ่นที่แปดรุ่นก่อนหน้าหลักแข็งแกร่งมากไหม นอกเหนือจากอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราของเจ้ามีดินแดนหรือที่ไหนแข็งแกร่งอีกบ้าง หลังจากนี้หากแดนสวรรค์เริ่มกลืนกินอีกสมควรไม่พ้นเก้าอาณาจักรศักดิ์เป็นแน่แท้และนั่นจะทำให้ความแข็งแกร่งของแดนสวรรค์มีระนาบใกล้เคียงกับอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราหากว่าสามารถพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแดนสวรรค์จะอยู่เหนืออาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราได้ไม่ยาก เฉินเซี่ยงเดินไปเนิบๆในป่าพร้อมกับที่พูดคุยกับเย่เอ๋อก่อนหน้านี้เขาไม่พบสิ่งมีชีวิตใดเลยทว่าตอนนี้กลับได้ยินเสียงร้องเล็กๆแว่วผ่านหู ไม่ใช่คล้ายเสียงพูดคุยเล็กแหลมเสียมากกว่า เฉินเซี่ยงตัดสินใจเดินไปตามทิศทางของเสียงในทันที ผ่านไปอีกสักครู่เสียงก็ยังคงอยู่ทว่าเฉินเซี่ยงกลับไม่พบเห็นสิ่งใดมันยิ่งสร้างความประหลาดใจระหว่างนั้นเย่เอ๋อจึงกล่าวขึ้นว่าเสียงมันดังมาจากด้านในต้นไม้ เฉินเซี่ยงจ้องสังเกตไปตามกิ่งก้านใหญ่ๆของต้นไม้ต้นหนึ่งจึงพบโพรงเล็กๆที่อาจเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตอาศัยด้านใน เขตป่าแห่งนี้ต้นไม้ที่ขนาดใหญ่สุดก็ประมาณสามคนโอบเฉินเซี่ยงจึงเข้าใจได้ว่าพวกมันเป็นต้นไม้ที่มีอายุมากแล้วทว่าโพรงดังกล่าวมันเล็กเกินไปสำหรับคนคนหนึ่งที่จะมุดลอดเข้าไปได้ เขามาที่ข้างลำต้นก่อนจะแนบหูเพื่อฟังเสียงฉับพลันได้ยินเสียงเล็กๆผ่านมาออกจากข้างใน ท่านปู่ผู้นำพวกเราจะทำอย่างไรกันดี มีคนเข้ามาในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เราไม่สามารถทำอะไรมันได้หากเป็นเช่นนี้ต่อไปพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์จะพินาศ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกยึดครองโดยพวกมัน มันเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราทั้งหมดหากเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆพวกเราทั้งตระกูลจะต้องสูญสิ้น เฮ้อพวกเราคงทำอะไรไม่ได้แล้วพวกเราอาศัยอยู่มานานแต่ไม่เคยได้พบเจอเรื่องแบบนี้ไม่นึกเลยว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราจะมีมนุษย์ตัวใหญ่เข้ามายึดครองแถมดูแล้วคาดว่าจะอยู่อีกนานเลยด้วยเสียงชายชรากล่าวหลังจากที่กล่าวจบก็ตะโกนขึ้นว่ามีคนอยู่ข้างนอก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ